เชิญนั่งได้เลยค่ะ ลำดับต่อไปขอเรียนเชิญคุณสมศักดิ์งามประดิษฐ์นักวิชาการชั้นหนึ่งหัวหน้าศูนย์เรียนรู้และพัฒนาเกษตรกรด้านยางพาราครบวงจร กล่าวรายงานถึงวัตถุประสงค์และความเป็นมาของหลักสูตร การพัฒนาเครือข่ายเกษตรกรสถาบันเกษตรกรด้านยางพาราครบวงจร ขอเรียนเชิญค่ะ
นโยบายรัฐบาลโดยกระทรวงเกษตรและสหกรณ์สนับสนุนให้องค์การสวนยาง ดำเนินงานโครงการบริหารจัดการศูนย์เครือข่ายถ่ายทอดเทคโนโลยีด้านยางพาราครบวงจร เพื่อส่งเสริมสนับสนุนเกษตรกรชาวสวนยาง ให้มีความรู้ด้านยางพาราครบวงจร ประกอบด้วย 3 กิจกรรมหลัก กิจกรรมที่ 1 พัฒนาเครือข่ายและพัฒนาเกษตรกรด้านยางพาราครบวงจร กิจกรรมที่ 2 เผยแพร่ความรู้ด้านยางพาราเกี่ยวกับการสร้างสวนยาง การแปรรูปยางและการจำหน่ายผลผลิตยางที่มีประสิทธิภาพ กิจกรรมที่ 3 บริหารจัดการศูนย์เรียนรู้และพัฒนาเกษตรกรด้านยางพาราครบวงจร ในส่วนของกิจกรรมที่ 3 บริหารจัดการศูนย์เรียนรู้พัฒนาเกษตรกรด้านยางพาราครบวงจร ได้กำหนดแผนการฝึกอบรมเกษตรกรสถาบันเกษตรกรสำหรับเป็นแหล่งเรียนรู้และพัฒนา ทุกด้านของยางพาราขอให้เกิดการพัฒนาที่มั่นคงและยั่งยืน โดยมีงบประมาณปี 2554 ในการดำเนินการ 5.066 ล้านบาท เป้าประสงค์เชิงยุทธศาสตร์เพื่อส่งเสริมให้ภาคเกษตรเจริญอย่างมีเสถียรภาพ เกษตรกรและสถาบันเกษตรกรเกิดความเข้มแข็งและมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น สำหรับการฝึกอบรมในครั้งนี้เป็นการฝึกอบรมหลักสูตรการพัฒนาเครือข่ายเกษตรกรสถาบันเกษตรกรด้านยางพาราครบวงจร โดยมีเนื้อหาบรรยายทางวิชาการการศึกษาดูงาน เกี่ยวกับหน้าที่การบทบาทขององค์การสวนยางพัฒนาตลาดยาง การตลาด การจัดการสวนยางก่อนเปิดกรีดหลังเปิดกรีดอย่างมีประสิทธิภาพ การกรีดยางที่ถูกวิธี การรวบรวมน้ำยางสด การหาค่า DRC จุดรับยาง วิธีการซื้อขายน้ำยางสด ยางก้อนถ้วยยางแผ่นดิบ และการคัดคุณภาพยางแผ่นดิบ ยางแผ่นรมควัน การซื้อขายน้ำยางสด การผลิตน้ำยางข้นเป็นต้น การจัดการฝึกอบรมในครั้งนี้เป็นการฝึกอบรมรุ่นที่ 4 มีผู้นำชุมชนจากจังหวัดร้อยเอ็ดและมหาสารคามรวมทั้งสิ้น 45 ท่านเข้าอบรม บัดนี้ได้เวลาอันสมควรแล้วกระผมขอเรียนเชิญท่านประธานกล่าวเปิดการอบรมขอเรียนเชิญครับ
ขอต้อนรับนะครับสู่การสวนยางนะครับ ก็ผมก็รู้สึกเป็นเกียรติที่ได้มาเป็นประธานในพิธีเปิดครับ ก็ ต้อนรับพวกท่านทั้งหลายนะครับที่มาจากร้อยเอ็ดและมหาสารคาม นะครับ ก็คงจะเดินทางกันเหนื่อยเห็นว่ามาถึงกัน6 โมงเช้า นะครับอดหลับอดนอนกันมาสนุกสนานกันมาบ้างนะครับในการเดินทาง ก็เป็นนโยบายของรัฐบาลนะครับที่ต้องการให้พวกท่านนะครับในสถาบันเกษตรกรเกี่ยวกับเรื่องยางพารานะครับได้ทราบได้ รู้นะครับรายละเอียดเกี่ยวกับเรื่องยางพารา นะครับโดยให้องค์การสวนยางมาเป็น แม่หลักนะครับในการพัฒนาในการที่จะให้ความรู้อะไรกับท่านนะครับ ในการ ไม่ว่าทั้งด้าน การเลี้ยงนะครับ การเลี้ยงแม่พันธุ์นะครับการปลูกยางการเพาะยาง ตลอดถึงการบริหารสวนยาง นะครับที่เป็นสวนยางขนาดใหญ่ ตลอดจนด้านโรงงานนะครับการตลาด ถึงกับการจำหน่ายอะไรต่างๆนะครับทางองค์การสวนยางก็มี ให้รายละเอียดนะครับให้ทางวิชาการ และการดูงานด้านโรงงานนะครับด้านตลาด ก็มา ที่ว่ามา อบรมหรือว่ามาหาความรู้ที่องค์การสวนยาง อาจจะเป็นระยะเวลาสั้น นะครับซึ่งยางต่างๆนี้ คือ ความรู้นี่ มันจะพัฒนาอยู่เรื่อยนะครับ ถึงว่า แม้ระยะเวลาในการให้ความรู้ของพวกท่านระยะสั้นก็จริงนะครับแต่ว่าของเราก็จะให้รายละเอียดกับพวกท่านให้ได้มากที่สุด นะครับ ไม่ว่าด้าน วิชาการต่างๆด้านโรงงานด้านสวนยาง ท่านอาจจะไปทำธุรกิจเรื่องยางก็ได้นะครับการซื้อขาย ต่างๆของเราก็จะพยายามจะให้ความรู้กับท่านให้มากที่สุดนะครับ ถึงว่าในระยะเวลาที่ 4-5 วันที่ท่านจะมาอยู่กับพวกเรานี่ก็ถ้าสมมติว่าต้องการอะไรจะเพิ่มเติมก็สามารถติดต่อได้อีกนะที่นี้ด้วยแล้วกันนะครับถ้ามีอะไร หรือเจ็บไข้ไม่สบายคิดถึงจะโทรศัพท์หรือว่าจะติดต่อหรือจะ ทำอะไรก็น้องๆครับบอกน้องๆได้บอกหัวหน้าศูนย์ได้ทุกคน นะครับ ก็ยินดีต้อนรับอีกครั้งหนึ่ง
ค่ะในโอกาสนี้ขอขอบคุณประธานในพิธีเปิด คุณธนสารปุรินทรบันอีกครั้งค่ะ และขอเสียงปรบมือให้ท่านอีกครั้งหนึ่งค่ะ แล้วเราก็มาถึงเรื่องของเราต่อ